สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานของคุณใน สิบหกถึงสามสิบ กันยานี้นะจ๊ะ ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู ได้ทั้งนั้นดูไปเถอะนะจ๊ะอ่ะเรามาดูสถานการณ์ความรักการงานการเงินของคุณนะคะ โอ้แม่เจ้าสุขจ๋าเจออะไรเจอเจอเรื่องอะไรระวังของอุบัติเหตุเพศภัยหรือการล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายด้วยนะ นะมีเหตุแห่งการเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุรถเสียต้องซ่อมคนป่วยอะไรอย่างนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปนี่สักนิดหนึ่ง <coughs> ไปทำบุญ ไปทำบุญลงศพเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่บุญถึงวัยนะจ๊ะทำตามกำลังศรัทธานะสุขนะ อ่า โอเค ตัวคุณเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สิ่งรอบข้างสิ่งต่างๆดีหมดเลยนะ นะจ๊ะ เอ่อการงานของคุณค่ะการงานไม่ค่อยสุขสมหวังหรือหรือว่างานที่แบบมีรายได้ที่ลดลงอ่ะมีรายได้ที่ลดลงหรือการงานค่อนข้างจะจะทำให้คุณคิดมากแล้วไม่เป็นไปตามเป้าหมายสักเท่าไหร่นะจ๊ะก็ช่วงนี้มีความเครียดหนักๆอยู่ปวดหัวบ้างเครียดบ้างเจอสถานการณ์ที่ย่ำแย่ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทั้งๆที่ไม่ได้อยากเสียเงินเสียทองแล้วก็ต้องจ่ายอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ รถเฉี่ยวรถชนรถล้มโทรศัพท์เสียคอมเสียของเสียหายอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังให้ดีแต่ว่ารอสักนิดนึงค่ะ สิ่งต่างๆที่คุณเจออยู่สถานการณ์ที่ย่ำแย่อยู่นั้นน่ะคุณอาจจะได้คืนกลับมานะคะการเดินทางค่อนข้างดีนะถ้าเดินทางไกลถ้าคุณเดินทางไกลเดินทางไปหาครอบครัวเดินทางไปต่างจังหวัดการเดินทางจะนำมาซึ่งรายได้นะจ๊ะการเดินทางและช่วงนี้ก็เรื่องของการเงินก็วางแผนในการใช้เงินดีๆ save save เงินหน่อยเออ save save นิดนึงค่ะ ถ้าคุณวางแผนใช้เงินดีๆเนี่ยก็ยังมีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยมันอาจจะไม่พอกับสิ่งที่คุณต้องการมันอาจจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายแต่ว่ามันก็ยังจับจ่ายใช้สอยไปได้นะจ๊ะอืมบางทีคุณต้องตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากเหมือนกันบางคนอยากจะออกจากงานเพื่อเริ่มต้นหรือหางานใหม่หรือต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนงานใหม่ก็ได้เหมือนกันลักษณะของการเปลี่ยนงานเปลี่ยนจากแผนกหนึ่งย้ายแผนกก็ได้ย้ายแผนกนี้ไป ที่อีกแผนกหนึ่งหรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองไปกับการซ่อมบ้านเรือนหรือเสียเงินเสียทองไปกับครอบครัวบุตรหลานบริวารค่าเทอมค่าค่านู่นค่านี่ค่านั่นคุณเป็นคนมีค่าค่ะค่าใช้จ่ายเยอะบิลมาต้องจ่ายแล้วต้องชำระแล้วแต่ว่าตังยังหาไม่ได้มากเท่าไหร่ รอสักอีกนิดนึงอีกนิดเดียวนะจ๊ะจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆคุณยังมีแรงบันดาลใจคุณยังมีแรงที่จะมี passion มีความปรารถนามีความต้องการที่จะทำให้คนอื่นที่คุณดูแลอยู่นั้นมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะได้มีลูกค้ากลับมาหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้กลับไปทำงานที่เก่ากลับไปทำงานเก่าการงานเก่าๆอาจจะเป็นงานที่คุณทำ แบบลูกค้าเก่าๆที่เคยหายไปอ่ะก็จะมีลูกค้าเก่าๆกลับคืนมานะจ๊ะอารมณ์นี้ถ้าได้ร่วมงานกับคนอายุน้อยกว่าก็ดีนะหรือร่วมหุ้นร่วมทุนหรือฟังคนที่แบบฟังแนวคิดอ่าฟังแนวคิดฟังไอเดียของคนที่มีอายุน้อยกว่าก็จะเป็นการดีนะจ๊ะ เรื่องที่ต้องตัดสินใจเนี่ยมันนำมาซึ่งเงินทองนะถ้าคุณตัดสินใจได้ในเรื่องหนึ่งอ่ะ อาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกมากับบางสิ่งบางอย่าง เอ่อไพ่ของสิบถ้วยค่ะครอบครัวมีความสุขดีครอบครัวเราเขา happy ดีเพราะเราดูแลดีเขา happy แต่เราเจอสิบดาบอยู่ตรงนี้นะคะสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆคุณเป็นคนดีนั่นแหละเป็นคนดีวันศุกร์เป็นคนที่ชอบ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนจิตใจดีเป็นคนแบบทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นหรอกนะถ้าทำก็ทำเป็นทานทำเป็นการทำทานการ ช่วยเหลือช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนาแบบนี้จะดีกว่าบางทีทำบุญให้กับใครหรือดีกับใครเท่าไหร่คนเขาก็ไม่ค่อยดีกับเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าเราหรือบางคนก็โยนภาระมาให้เราต้องแบกรับประมาณนี้ในเดือนนี้นะจ๊ะอืม เอ่อมองถึงวันศุกร์จ๋าคุณอาจจะในความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะจบความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมาแล้วนะจ๊ะจบจากเรื่องราวต่างๆบางคนอาจจะไปอยู่ในความรู้สึกว่าคนที่มาชอบเราเขาไม่ใช่คนที่โสดไหมเขาอาจจะไม่โสดก็ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มาชอบเราแบบจริงจังอ่ะ เออหรือคุณไปชอบใครคุณคุณจริงจังกับใครไม่ได้อ่ะบางคนเป็น single mom single dad เป็นคนมีครอบครัวแล้วแต่คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะ มีเสน่ห์ที่ดึงดูดมาระวังคนเก่าจะกลับมาด้วยทำไมต้องระวังอาจารย์บางคนนะกลัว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 คนเก่าจะกลับมาหนึ่งคนเก่าจะกลับมาหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์สองมีคนที่เด็กกว่ามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นโอกาสเด็กเด็กเด็กนะจ๊ะ เออจะเกิดความรักครั้งใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะความรักที่นำมาซึ่งการ ความมีกระจิตกระใจความกระตือรือร้นการเริ่มต้นใหม่ๆกับความรักค่ะคุณจะมีความรักเข้ามานั่นแหละ นะอย่าปิดกั้นตัวเองแล้วกัน อืมมองถึงการปิดกั้น ความรู้สึกปิดกั้นอารมณ์ปิดกั้นไม่อยากใครเข้ามา วันศุกร์อาจจะเป็นคนตรงตรงโจ่งแจ้งชอบความชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ของคนเก่าๆกลับคืนมามีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่แต่ก็ดูดีๆว่ารักครั้งใหม่นั้นน่ะเป็นเป็นเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาหาคุณเขาโสดหรือเปล่านะโอเคไหมอ่ะมาดูที่คนโสดกันค่ะ คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม ช่วงนี้คุณเหนื่อยล้าเนาะ มีความเหนื่อยล้ากับสิ่งต่างๆ สิ่งที่คุณต้องแบกรับ มีความคิดมาก ชีวิตค่อนข้างต้องสู้นะคะ ช่วงนี้คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นรา ราศีกรกฎ ราศีเมถุน ธาตุดินพฤษภกันมังกร คนโสด คนโสด คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม เชื่อไหมว่ากระจิตกระใจของคุณน่ะ คุณโฟกัสกับเรื่องที่คุณต้องแบกรับและรับผิดชอบมากกว่าคนค่ะ จริงๆใจของคุณนะมีคนเก่าๆอยู่ในใจ หรือมีใครบางคนที่ซ่อนเร้นปิดบังอำพรางอยู่ ถึงจะเป็นคนที่คุณเคยรักก็ตาม แต่มันยังซ่อนเร้นไว้ในใจ คนใหม่ๆมีเข้ามาอาจจะเป็นเด็กค่ะ หนึ่งเป็นคนเด็กนะ สองเป็นรักทางไกล ต่างชาติต่างภาษาเจอจากไหนอ่ะ อาจจะเจอจากการเดินทาง การงานหรือคนเก่าได้ แต่ยังเป็นความรักที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ ใช่ ยังเป็นความรักที่ไม่ดี มีคนเข้ามานั่นแหละให้เลือกเยอะเลย อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ จะชัดเจนขึ้นไหม คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีเกณฑ์ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนขึ้นไหม ชัดเจนว่ามันจะจบมากกว่าเนาะ ไปไปกลับกลับกลับเป็นผีเลย มีความรู้สึกคุณอยากปิดกั้น ปิดกั้น บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซแล้วอยากหลุดพ้นแล้วค่ะ ความไม่ชัดเจนตรงนี้เนี่ย เราไม่อยากอยู่คุณน่ะเป็นคนชาญฉลาดนะ เป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย เพราะฉะนั้นคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในแบบไหน ไม่ใช่คุณเป็นคนไม่คิดนะ คุณรู้ทุกเรื่องและรู้ทุกอย่าง เพียงแต่คุณจะพูดออกไปไหม เพียงแต่คุณจะ จะ จะ จะอยู่หรือจะไปกับความสัมพันธ์นี้ บางคนเลือกที่จะจบจากความสัมพันธ์ ปิดกั้น อารมณ์การสื่อสารการติดต่อต่างๆ ใจหนึ่งก็อยากจะกลับไป แต่ใจหนึ่งก็บอกว่าจบไปเถอะ การที่เราอยู่ตรงนี้เราไม่มีความสุข เราเหมือนว่าเราเลิกเถอะ แบบนั้นมากกว่า นะจ๊ะ อืม เอ่อ เอ่อ ไปกันที่ ความสัมพันธ์ซ้อนค่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าเป็นไง รักซ้อนรักสามเศร้า ถ้าคนอยู่ในรักสามเศร้ายังคลุมเครือ รักเขาแต่เขาไม่รัก เพราะฉะนั้นคุณต้องทบทวนดีๆ กับความรักความสัมพันธ์ที่เขามีสุขและเราไม่เป็นสุข เพราะฉะนั้นการที่เรารักใครสักคนแล้วเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นสุขเราจะเข้าไปอยู่เพื่ออะไร โอเคไหมจ๊ะ ประมาณอย่างนี้ อ่ะ ไปต่อที่ ความรักซ้อน ถ้าเป็นรักซ้อนแบบนั้นน่ะ จริงๆ ถ้าเดินออกมาได้จากความสัมพันธ์ก็คงจะดีค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ในรักซ้อนเนี่ย คุณไม่สามารถจะตัดสินใจ หรือคุณไม่สามารถจะควบคุมกับสถานการณ์รักนี้ได้ เป็นรักที่ต้องยอม ซึ่งอะไรก็ตามที่ยอมมากเกินไป ก็อาจจะทำให้คุณเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกรักเอา โอเคไหมอ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่แนะนำบอกว่า Two of Wands ไพ่แนะนำบอกว่าไปตามเส้นทางที่คุณปรารถนาและต้องการการเริ่มต้นใหม่ต่อการตัดสินใจ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเงินค่ะ คุณจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเงินบางสิ่งบางอย่าง การตัดสินใจที่ไม่อยากทำหรอกแต่ก็ต้องทำ ซึ่งการตัดสินใจนี้จะนำมาซึ่งเงินและก็ ทำให้คุณหลุดพ้นกับปัญหาและอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณเจออุปสรรคอะไรอยู่นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นจากการตัดสินใจของคุณค่ะ ใช่ ถึงเวลาความสุข ถึงเวลาครอบครัวความสำเร็จ เหมือนจะตัดสินใจ มองดูถึงสถานการณ์ตัดสินใจในเรื่องของการเงินน่ะ ถ้าตัดสินใจไปก็ จะทำให้สิ่งที่เป็นอยู่มันดีขึ้น โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์นะคะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ